ขอถวยเทพเทวาบรรดาเทวดาทั้งหลายตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรวจสากลพิภพเมธรณีเมคงคาเม เมฆลาเมโพศพตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าคุณและนายคุณท้าวเวสสุวรรณตลอดถึงครูหมอนั่งของข้าพเจ้าครูพิรามหน้าทองเจ้านั่งครูหมอนักมวยตะนักทองตะวันทองบารมีของตาเปียกจึงที่รูปนั่งถูกถูกรูปถูกน้ำดวงวิญญาณมันนั่งตลอดถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษไทย ที่ปกปักรักษาบ้านเมืองนี้จงดลบันดาลถวยเทพเทวา ในวันที่เก้าเดือนเมษายนนี้ขอให้นานมานุ่น เปรียบเสมือนพอคนหนึ่งนี้ก็ได้มีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงป้องปัดขจัดปล่อยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปลอดจากเสนียดจันไรปลอดแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคมีแต่ลาภ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีใจที่ที่มีบารมีของท้าวฤาษีไปส่วนครูหมอนั่งอยู่ปกปักรักษาแล้วก็ให้สร้างสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์ บุคลากรพลเมืองที่ดีในทางด้านศิลปินส่งเสริมต่อไปผู้ที่มีแต่ให้และผู้ที่สร้างเสริมสร้างสรรค์ก้าวแรกของลูกหลานของข้าพเจ้าในคำในโอกาสของวันนี้ในวาระวันเกิดขอให้มีความสุขมากๆและก็สุขกายสบายใจคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอนุนาสุขสันต์วันเกิดครับมีครูหมอดนตรีดนใจปกปักรักษา